สบายดี FC สุขุสุคน มื้อนี้ เราจะมาแกงหนอ นี่ หลังจากที่เฮาไปอันสวนไปทาง อันสวนกล้วยนั่นได้เก็บได้หนอมาเป็นเครื่องซ้ำพุ่นน่ะ มื้อนี้เราจะมาแกงหนอกินข้าวแลงเนาะ อันนี้ก็สวนผักแม่ใหญ่โมซื้อมา แม่ใหญ่โมมาเฮ็ดแกงหนอ แม่ใหญ่โม มาแม่ แกงหนอ โอ้ยมืดมืดมืดไฟกับอัน ไฟฟ้า ไฟฟ้าบ่ได้ไฟฟ้าดับ <laughs> ไฟฟ้าดับ
อันนี้ต้มยัง
อันนั้นต้มอันยอด มักฮุง
แกงเส้นนี่บอก
ยอดมักฮุงแม่นแกงใส่หั่นแหละ
ก็มาขัวก่อนนอนนี่
อันนี้ก็ น้องเมย
แกงเบิร์ดเลยตีบ่เบิร์ดนี่
แกงบ่เบิดเครื่องนึงก็พอแล้ว เอ้า อันใส่อันนั่นแหละตามนั่นแหละลูก นี่ เข้าอัน
ข้าวเบื่อหรือ
ข้าวเบื่อนะ ข้าวเบื่อแล้วก็หอมแดง อันนี้มีอัน หยังก็หลังคาคือเป็นจังซี่เนาะ
เอาประหยัดไฟดังคาประหยัดไฟ
หลังคาประหยัดไฟบ่ดิ นี่ หลังคาเป็นจังซี่เนาะ
ต้มโดนไปก่อนดิ
โดนต้มบังโดน นี่แม่
เทียบมันก่อน
ทุกคน
มันบ่ได้ดอก
ไฟอันลอดไฟตายแล้ว
เงียบเงียบเป็นวัน
เอาใส่เป็นหัวปลาไหล เดี๋ยว ตามเร็วแล้วบ่ลูก ตามเร็วแล้วบ่เอาอันหอมแดงใส่น้ำนี่ น้ำหอมแดงใส่น้ำ มืดมืด อันนี้เฮาดังเตาฟืน ต้ม ยอดบักฮุง ดอกบักฮุง นอก็ได้บักหลายๆนอน่ะนี่ ยังครึ่งหนึง ยังครึ่งหนึง
มันมีรักมันโดนก็แบบ
ผักเนามา ไป โทรน้ำต้นนั่นแหละขอน้ำต้นนั่นแหละขอเด้อผักเนา
แต่ว่าฉันกินเร็ว ไม่ยังห้าคนยังไม่ช่วย
เอ้า น้องมวยให้แล้วบ่เนี่ย <laughs> ปอกอันหอมแดงแสบแสบตา
อาหารแก้อะไรน่ะมันไม่แก้เลยไม่กินเลยแก้ มาต่อยต้องเยียยุ่ง
แสบแสบแสบตาให้แล้ว ให้หาพ่อใหญ่แล้วบ่
หลงคุย
คิดฮอดพ่อใหญ่แล้วบ่มื้อนี้
ไม่
อืม เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
กองง
แซ่บๆเด้อ แกงหน่อ
อันแต่อี
ใส่หม้อกระทะไฟฟ้านี่
กลัวเนาะแม่นอยู่อ่ะ
นี่ เดี๋ยวเฮาสิอันเฮ็ดแล้ว
ก็มาเพชร
บ่นึงเฮาเฮ็ดแล้วถ่ายส่งสู่พ่อใหญ่เบิ่งเนาะ
ใส่เบิ่งดู เอาคือบ่ปะ
อีเมยให้หาพ่อใหญ่แล้ว
นั่น ทิมโซมันเฮียเรา
ไฟฟ้า ไฟฟ้า ไฟฟ้าเฮา มันบ่ฮุงแล้ว มันตายแล้ว <laughs> มันหมดอายุแล้ว
ฉันชอบเลยเนี่ย เออเอามามาใส่น้ำจิ้ม
นี่ เครื่องปรุงเฮาเครื่องใส่
ฮะ
มีหมักอื้อ แล้วก็อันเห็ดหูหนู ยอดมักบวบ บัดนี้เฮาก็ใส่ผัก มืดๆไฟบ่หุ่งล่ะ
ก็บ่ได้ใส่ผัก
ไฟบ่
บ่แม่นไฟบ่ฮู้ไฟมันตายแล้ว
ไฟมันตาย ดอกไฟมันตาย เอามืดๆแบบนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็บ่เอายาวดอกเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เออ เปิดไฟยอง นี่นี่เอามา มายองยอง
ไฟยองเหรอ
เออ
เอิ้นไฟยองสิ
แมน นี่ เอาไฟสายยอง ดีใส่มังอื้อกับใส่อันอิหยังเกาะ
เจียวพอนน่ะ
เจียวพอนบ่
ใส่เจียวพอนน่ะ
เฮ็ดหัวหนูเบิ่งคนเฮ็ดเบิ่ง
คือผีบ้าน
เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ไฟช็อต ไฟมันตายแล้ว ดอกไฟมันบ่ติดเนาะ เจอกันคลิปหน้า พอกันคลิปใหม่ ฝากกดติดตามไปเรื่อยๆเนาะ ช่องมินตาสาวลูกติด ไปแล้ว บ๊ายบาย